กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel นะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเช้าวันนี้นะครับทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับก็จะไปทำบุญถวายกฐินนะครับที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ติดงานนะครับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับก็สามารถไปทำบุญถวายกฐินกันได้นะครับที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับ แล้ววันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีภาพเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับว่าเพลงอยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพลนะครับดังขนาดไหนนะครับขนาด FC ที่มาเยี่ยมบ้านลุงพลนะครับก็ยังต้องร้องเพลงนี้เลยนะครับสนุกสนานแล้วก็ทำให้ปู่ผ่องนะครับซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณลุงพลเนี่ยก็สนุกสนานแล้วก็ยิ้มแย้มไปด้วยนะครับกับภาพเหตุการณ์นี้นะครับลุงภูดูแล้วนะครับก็รู้สึกมีความสุขไปกับปู่ผ่องด้วยนะครับยังไงเนี่ยมีภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ
ติดตามเพลง
เอาเราพูดใหม่อยากเป็นป้าแต๋นอยากเป็นป้าแต๋น เอาเดี๋ยวให้สัญญาณครับเดี๋ยวให้สัญญาณครับ เดี๋ยวให้สัญญาณ3 2 1
ลุงพลรูปหล่อ
โอ้ ผู้ห้องนี้ ครับเลย เป็นยังไงครับ สนุกสนุก
ถ้าเพื่อนๆอยากหาชมเต็มๆนะครับก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับที่ช่องยิ่งยง24นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีให้ชมกันเพียบเลยนะครับสนุกสนานแน่นอนนะครับลองไปชมกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับมีคลิปมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลุงภูหรือ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ